อ่ะฮะ สวัสดีฮะ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว และวันนี้เราก็อืม จะมาบอกว่า เออ ผมสร้างเพจแล้วนะครับ ใครจะเข้าไปกดไลค์ก็สามารถกดได้ เพราะตอนนี้ผมเพิ่งจะมีคนกดไลค์ สามคนเองอะ แต่เน็ตผมก็เริ่มช้าแล้วแหละ ผมก็ไม่ได้แคร์เกมมาตั้งนานนะ ห่างหายกัน จากจอ YouTube ไปตั้งนานนะ ก็ ผมก็ดีใจนะที่ได้หกสิบ subscribe แล้วเพิ่งซึ่งตอนนั้นผมเพิ่งจะ อืม ตอนนั้นผมก็ลงไปตั้งนานตอนนะ ยี่สิบสองมิถุนายน ก็ตอนนั้นก็ห้าสิบ subscribe แล้วแหละ ตอนนี้ก็หกสิบแล้ว ผมก็ดีใจมากเลย ที่มาถึงจุดนี้ได้ อืม อืม พี่เบล พี่เบล พี่เบลครับโชว์ฟาว <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษครับ ขอโทษครับ อ่า ช่อง YouTube เบล อืม อืมเต็มเลย มันได้ อือซีดเลยก็ซีซาร์ ฟูฟาวมะพร้าวแก้ว แต่ก็ไม่เข้าไปดู เพราะกูไม่ใช่คนหื่นซ้ำเมื่อไร อืม โอ้ เกมอะไรเนี่ย น่าเล่นดีแฮะ แต่เป็นเกมคอมแน่นอนเลย ซึ่งกูไม่เล่นไม่ได้ ขอเสียงคนไทยหน่อย หืม อะไรจากภาพแหละ โถสัตว์ให้กูดูอีกละ เอาละก็ ก็ขอจบรายการไปเท่านี้ บ๊ายบาย แล้วก่อนนะครับ